งานนี้ฉันคงเล่นไม่ได้แล้วล่ะ
น่ะกูว่าแล้วว่ามันสิมีปัญหาอีหลี
คราวหน้าคราวหลังอะช่วยแจ้งรายละเอียดงานให้มันชัดเจนกว่านี้นะ แล้วก็ช่วยจำใส่หัวไว้ด้วย ว่าคณะเพชรจรัสฟ้า จะไม่ร่วมงานกับพวกหมอลำเด็ดขาด
ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมาย แต่ต้องกองมันไว้ ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตาสินองก็ต้องกองไว้หลังเวที โอละนอหมอลำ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 
ไปแดนเซอร์ยิ้มหน่อยแดนเซอร์ยิ้มหน่อย เฮ้ย ยิ้มแน่ยิ้มแน่เออ ท่าท่าท่าเออ ไป
ขึ้นหานกระจวดทันที อยู่ใส่ เอฟ ซี เอาขอเสียงหน่อย
เอามาจ้ะ
เอามืออยู่ใส่
ครบไหมเนี่ย
เอาเสียงอยู่ใส่ ปล่อยไฟยกสูงสูง
เพน เพน แกได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหม
หมอลำ ทำไงดีอะพี่อิน
อุ้ย สวยแล้ว
เอามืออยู่ใส่ เอาเสียงอยู่ใส่ ปล่อยไฟยกสูงสูงจักหน่อย หมอลำมาแล้วอย่าปล่อยอย่าทิ้งอย่าปล่อยอย่าลอย
หันนี้ฉันเห็นเดเธอเต็มผิดแมนบาโอ้ยฉันเลยปวดให้ปวดหัวตอนที่ฉันเห็นซ้อมซ้อมเนี่ยซ้อมเนี่ยตึงตึงตึง
อย่างละน่ะ
อุ้ยจะเฝ้าจะเฝ้าไปหรอ ถอยก่อนเศร้า
เฮ้ย คณะลิเกเพชรจรัสฟ้า
เฮ้ย นางเอกลิเกคนงามกว่ามา
เฮ้ยอุ้ยจะเฝ้าไป
สวัสดีค่ะคุณเพเทพคุณอิงออน
ฉันว่าฉันได้ยินเสียงเพลงหมอลำ
อ๋อนั่นไงคะคณะหมอลำที่จะเล่นเปิดเวทีก่อนลิเกเล่นนะคะ
สวัสดีจ้า
งานนี้ฉันคงเล่นไม่ได้แล้วล่ะ
น่ะกูว่าแล้วว่ามันสิมีปัญหาอีหลี
ถ้าจะให้คณะฉันเล่นนี่นะ ก็เอาไอ้พวกหมอลำมันออกไปก่อน
แต่นี่มันเป็นงานอยุธยาของดีสี่ภาค ถ้าไม่ให้คณะหมอลำแสดงเนี่ย ก็ไม่ได้นะจ๊ะ มันก็จะไม่ครบสี่ภาค
ยังไงฉันก็ไม่ร่วมวงไอ้พวกหมอลำ ทุกคนกลับ
พ่อคะ แต่ว่าเพชรอยากเล่นนะคะ นานๆทีเราจะมีโอกาสเล่นงานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะพ่อ
ไม่ได้ยินหรือไงฮะ
แม่คะ
คราวหน้าคราวหลังอะช่วยแจ้งรายละเอียดงานให้มันชัดเจนกว่านี้นะ แล้วก็ช่วยจำใส่หัวไว้ด้วย ว่าคณะเพชรจรัสฟ้าจะไม่ร่วมงานกับพวกหมอลำเด็ดขาด ใจเพชร กลับบ้าน ไว้คราวหน้าแม่จะหางานที่มันดีกว่านี้ให้ ไป
พ่อจ๊ะ พ่อจ๊ะ
เอ้า
พ่อ
เอา เอาเฮ้ย อะไรกันวันเนี้ย